ข้าวนะครับ ข้าวเจ้าดอ ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ที่ไอ้หมีนะครับ ไอ้หมีสลักหายมาไถมาปั่นไว้นะครับ ก็กำลังฟูขึ้นมานะครับ บางหม่อง บางหม่องก็สู้หญ้าบ่ได้นะครับ เนี่ย ยังแดงๆ อยู่นะครับ ไฮ่ต่อไปก็ไฮ่สุดนะครับ ไฮ่สุดก็พอๆ กัน ใต้ฮ่มไม้จั่งเขียว นี่ครับ ใต้กกอะลางจั่งเขียวคือกันนะครับ ไฮ่นี้ มื้อนี้ โอ้ ยุง ยุงป่า ขนลุกเลย มื้อนี้ 3 กันยานะครับ วันพุธที่ 3 กันยา ก็เหมือนสิมีปุ๋ยมาแล้วครับ อาจสิบ่ทันได้หว่าน เป็นสอบน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไฮ่ต่อไปนี่ไคกว่ากันบ่ นกเป็ด ช่วงหน้าฝนนี่บ่อยู่นะครับ หน้าฝนน้ำหลายๆ บ่อยู่ อาจสิเพราะว่า มีหม่องไปหลายนะครับ ช่วงนี้เห็ดออกนะครับ ย่างมาหว่านเห็นสามสี่ดอก เห็นสามสี่ดอกก็เลยบ่เก็บนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังนำ <coughs> โทษนะครับ ดอกใหญ่แล้วเด้ บานแล้วนะครับ นี่ ยังมีฮอยเขี่ยฮอยขุดนะครับ หรือคนมาเห็นแล้วบ่เอานะครับ อาจสิเห็ดผีเบื่อบ่หรือจั่งใด ทางลุ่มเพิ่นก็มีอีก แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ นี่ครับ เห็นสามดอกสี่ดอกนี่ บ่เก็บนะครับ โอ้ย ยุงป่า เนี่ย ตัวนี้น่าสิผีเบื่อแล้วครับนี่ ช่วงเครือสมลม หลายนะครับ มาโพ มันบ่ได้โพคันนั้นนะครับ เฮาอาจสิลงคันนั้น แต่ว่ามันบ่มีหม่องลง ว่างั้นเฮาลงไฮ่ต่อไปพุ้นนะครับ คันนั้นมันหก เฮาก็มาอยู่คันนี้นะครับ ระหว่าง มันเป็นไฮ่ ว่างั้นเฮาไปไฮ่ที่สอง นี่ไฮ่ที่สามนะครับ นะ กะพอๆ กันกับสองนะครับ มีเขียว มีแดงๆ นะครับ สู้หญ้าบ่ได้ปานใดก็มี หนึ่ง ตัวหนึ่งนี่ก็สิไคแน่นะครับ เพราะว่าดกไปแล้วก็ซ้ำนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าจำได้ก็ตรงที่ดกไปดำไฮ่น้อยนะครับ ไฮ่น้อยกับไฮ่ใหญ่ทางพุ้น พวกซ้ำนี่ก็งามแล้วครับนี่ เขียว สูงเพียงแอวละนะครับ หนึ่งนี่พอ เอากับพอกัน หม่องบ่ได้ดกเอากับพอๆ กันนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็ไคกว่าสองอยู่ สองก็พอกันกับสามกับสี่นะครับ อาจสิบ่ได้ผลปานใด โอ้ ยุงหลาย เดี๋ยวเราไปเบิ่งนาดำครับบัด ที่ดกจากไฮ่นี่นะครับ ไฮ่นี่กับไฮ่ข้างพุ้น ไปดำ โอ้ ยุง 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 คราวเดียวนะครับ เห็ดน่าสิบ่เห็นเพิ่มนะครับ โอ้ เสียงยุง เสียงยุงนำก้นมิ่งๆ อยู่ โตดำนี่ที่มันคักนะครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ได้ปุ๋ยมาแล้วบ่ทันได้ใส่ แต่ว่าเขียวเป็นตาหน่าย เขียวคักเขียวแน่ น่าสิเพียงสะดือเลยครับตอนนี้ โดยประมาณ เขียวนะครับ มาเบิ่งไฮ่ดำ มียุบๆ ลง แดงแล้วก็ยุบลงหน่อยหนึ่งแถวนั้น แต่ว่าโดยรวมเขียวเข้มนะครับ เจ้าของโครงการเพิ่นแฮ่ง ไฮ่นี่นี่ 25 แล้วว่าซั่น สองไฮ่นี่นะครับ ฝั่งดำนี่ 25 แล้วว่าซั่น 25 สอบว่าซั่น เอาคักๆ แมงอีหยังกินผักบุ้งบาด กินแต่ขอบใบ กินแต่ขอบใบ <laughs> กินแปลกๆ นะครับ เอาจริงก็ประมาณ อาจสิบ่ถึงไร่ดีนะครับ ตรงนี้ อาจสิบ่ถึงไร่ดีปานใด แต่ว่าข้าวก็เขียวอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้แตกกอแฮงปานใดนะครับ ก็พอประมาณ อิหยังเทิงพุ้น นกแม่นบ่ หรือคน พุ้น ขัวคัก ถืกปุ๋ยเข้าไปอีกก็สิ แฮ่งสิบ่เขียวกว่านี้บ่นะครับ กำลังสิหว่าน เดี๋ยวตอนหว่านหรือหลังหว่านนะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็สิมีจุ่มนั่นบ่หว่านใหม่นะครับ หญ้าก็สิสูงแหน่ โตข้าวก็พู้นแหล้วท่วมหัวนะครับ ประมาณเพียงหัว กับเพียงเอิกนะครับ พวกดำเอาใหม่ก็ประมาณลิ้นปี่นะครับ สูงอยู่ อยู่ใต้ฮ่มไม้นี่พัดหดลงนะครับ ใบแดง แสดงว่าบ่ค่อยดีนะครับ อยู่ใต้ฮ่มไม้มันสิจั่งใด เอ้า เห็นฮวงแล้วครับ ฮวงหนึ่งนี่ แต่ว่าลงไปบ่ได้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งฮวง เห็นฮวงแล้วฮวงหนึ่ง นี่นะครับ อ้าว มีรวงแล้ว คือเป็นก่อนหมู่ แต่ว่าหมู่ก็กลมเบิดแล้วครับ ตั้งท้องเบิดละ อ่ะ โอเคครับ สำหรับหน้านี้ก็ประมาณนี้ครับ มีใบแดงๆ หดลงจักหน่อยนะครับ แต่ว่าที่เหลือก็พอเบิ่ง ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้ครับ หว่านปุ๋ยแล้วจั่งใดก็สิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้านะครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังสิกดติดตามให้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ 1,740 นะครับ ขึ้นเลข 4 แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้านำ สวัสดีครับ